สวัสดีครับรถสวยมือสองรถจบกรกพีคาวันนี้นะครับรถที่ผมจะมานำเสนอก็คือ Toyota CHR HV High ปี2018คันนี้เลยนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าคันนี้เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับลักษณะเด่นหรือว่าจุดเด่นเดของเขานะครับ มาเรามาเริ่มจากตรงไฟนะครับไฟของเขาจะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ LED นะครับแบบ Full LED มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบ Light Guiding นะครับส่วนตัวไฟเลี้ยวของเขาก็จะเป็นไฟเลี้ยวแบบ LED เช่นกันแต่เป็นจังหวะดซีรีวิเที่ยวนะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบนี้เลยซึ่งรถคันนี้นะครับยังมีระบบรักษาความปลอดภัยเป็นเซ็นเซอร์ข้างหน้าถึง4จุดนะครับ ซึ่งจะมีระบบรักษาความปลอดภัยเป็นระบบ P-Collision System นะครับจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกให้เราอัตโนมัตินะครับถัดมานะครับเรามาดูส่วนของล้อกันล้อแม็กของเขานะครับจะเป็นล้อแม็กขนาดา17นิ้วนะครับมาพร้อมกับยางดันหลบปี2018เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับแบบนี้เลยถัดมานะครับกระจกพับข้างของเขาจะเป็นกระจกพับข้างไฟฟ้านะครับ ที่มีระบบรักษาความปลอดภัยอย่าง b i n e Spot Monitoring นะครับอ่าและด้วยความสะดวกสบายอย่างแรกของเขาเลยนะครับยังมีระบบ Smart Keyless ให้เราอีกด้วยนะครับไม่ต้องใช้กุญแจเปิดนะครับแค่เพียงแค่ยื่นมือเข้าไปก็สามารถเปิดล็อกรถได้แล้วนะครับแบบนี้เลยอ่าส่วนตัวท้ายของเขานะครับด้านท้ายของเขาไฟนะครับจะเป็นไฟแบบ LED นะครับมีระบบรักษาความปลอดภัยถึง4จุดด้วยกันเป็เซนเซอร์ถอยหลังนะครับ และยังมีกล้องมองภาพขณะถอยหลังอีกด้วยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวทีนี้เ,เราไปดูส่วนของห้องคนขับกันนะครับว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับโอเคนะครับตอนนี้นะครับเรามาอยู่ในส่วนของห้องคนขับกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าจะมีออคชั่นอะไรให้เราเล่นกันบ้างนะครับคอสะดวกสบายอย่างแรกเลยนะครับของเจ้า CHR HV High คันนี้นะครับเพียงแค่เราเหยียบเบรกนะครับแล้วกดปุ่มพุ่มสตาร์นะครับก็สามารถสตาร์รถได้แล้วอ่าเราจะเห็นได้ว่ารถคันนี้นะครับสตาร์รถแล้วจะเสียงเงียบมากนะครับเพราะมีระบบไฮบริดนะครับจะทําให้เราไม่รู้สึกเลยนะครับว่าสตาร์รถแล้วทั้งที่เราสตาร์รถเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนของตัวพวงมอลัยกันนะครับจะเป็นพวมอลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะครับรถคันนี้ซึ่งสามารถเพิ่มเสียงนะครับหรือว่าลดเสียงได้จากตรงพวงมอลัยเลยน,นี้เลยโอเคนะครับซึ่งถัดมารัาจะมีปุ่มกดรับสายนะครับปุ่มวางสายให้อีกด้วยนะครับ ถัดมานะครับยังมีระบบอย่าง Lane Departure Alert นะครับหรือระบบ p ี c o l l i s i o n s y เ t e m ให้เรากดจับตรงพวงมาลัยได้เลยนะครับแบบนี้นะครับและยังมีระบบ Dynamic Radar Cruise Control นะครับเป็นระบบควบคุมความเร็วตามความแปรผันรถข้างข้างหน้านะครับแบบนี้เลยให้ความสะดวกสบายของเราอีกอย่างนะครับทีนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขามีออปชั่นอะไรให้เลือกกันว่าให้เล่นกันบ้างนะครับ มีระบบอย่างเช่นระบบ Diver As s อสซนะครับระบบเตือนเมื่อเราเหนื่อยล้านะครับก็จะมีการเตือนขึ้นนะครับให้เรานอนพักเนาะหรือแม้กระทั่งระบบอย่าง Diver Mode นะครับเราก็สามารถเลือกได้นะครับจะขับโหมด Sport นะครับจะขับโหมด Eco ก็ได้นะครับประหยัดน้ำมันแบบนี้เลยหรือแม้กระทั่งระบบต่างๆนะครับก็สามารถคลิกกดได้จากตรงปุ่มพวงมาลัยตรงนี้เลยนะครับสามารถเลือกได้เปิดหรือปิดก็ได้นะครับแบบนี้เลยโอเคนะครับ ดเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหน้าจอกันในฝั่งนะครับตัวจอของเขาจะเป็นจอทัชสกีนขนาด7นิ้วนะครับซึ่งรองรับระบบนําทางอย่าง Navigation System นะครับเราสามารถคิด,ดะารับว่าอยากไปไหนเนาะสามารถค้นหาได้เป็นเพิ่มความสะดกสบายของเราอย่างหนึ่งเลยแบบนี้เลยนะครับซึ่งคันนี้นะครับยังรองรับยังรองรับอย่างตัว f p 3นะครับ Bluetooth นะครับ ใช้ได้หมดเลยถัดมานะคะรับเดี๋ยวเรามาส่ดูส่วนของระบบปรับอากาศนะครับจะเป็นระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัตินะครับมีเครื่องฟอกอากาศอย่างนาโนโน,นะครับแยก d u อัลโซนโหมดนะครับสามารถปรับนาูุนได้ตามที่เราต้องการเนาะแยกฝั่งกันเลยอย่างนี้เลยนะครับถัดมานะครับตัวเกียร์นะครับจะเป็นเกียร์ออตโต้ปีดนะครับยังมีกล้องมองภาพขนาดถอยหลังแบบนี้ด้วยนะครับ ัดมานะครับจะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับมีระบบกันลื่นนถลายนะครับพร้อมกับเบรกโฮลและสุดท้ายนะครับมีโหมดมีรีโหมดนะครับเป็นโหมดของระบบไฟฟ้าเนาะโอเคนะครับซึ่งรถคันนี้นะครับยังมีระบบรักษาความปลอดภัยนะครับเป็นแอร์แบ็กถึงเจ็ดตำแหน่งด้วยกันนะครับ โอเคนะครับแต่ท okay, <Okay, S 1> ีนี okay, well, ้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับนะครับในส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับเจ้า CHR คันนี้ครับก็ออกแบบดีไซน์มาไม่เหมือนใครนะครับด้วยการเปิดประตูของเขานะครับจะมีสไตล์แปลกใหม่นะครับเปิดประตูแบบนี้เลยโอเคนะครับในส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับก็จะเห็นได้ว่ากว้างพอสมควรนะครับสามารถนั่งได้สบายนะครับอ่า โอเคนะครับเดี๋ยวทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันนะครับว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับนี่นะครับคือในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะครับจะบอกไว้ก่อนนะครับว่า CSR าคันนี้ไม่มียางอะไหล่แถมมาให้นะครับแต่จะมีถุงข้อมือและแถมแม่แรงนะครับนี่เป็นอย่างนี้เลยโอเคนะครับซึ่งเจ้า CSR อคันนี้นะครับยังสามารถพับเบาะได้อีกด้วยนะครับแบบ60-40นะครับแบบนี้เลย นี้นะครับน้ำมันเชื้อเพลิงของเจ้า CHR HV High รุ่นนี้นะครับรองรับเชื้อเพลิงสูงสุดถึง E20 นะครับและยังมีระบบไฮบริดอีกด้วยนะครับทนีนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับว่าจะเป็นยังไงตามมาดูเลยครับ ในส่วนของห้องเครื่องครับของเจ้า chr hv high คันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์1 8 0 0 cc นะครับทำงานเริ่มกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับซึ่งรถคันนี้นะครับเรารับประกันได้เลยนะครับว่าไม่เคยชนหนักไม่เคยจมน้ำนะครับเราดูจากน็อตนะครับหรือรูได้สติกเกอร์มีครบหมดนะครับแบบนี้เลย โอเคนะครับเป็นยังไงกันบ้างละครับกับเจ้า t o y ยต้ CHR HV High ปี2018คันนี้ของเรานะครับซึ่งคันนี้นะครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับราคาเปิดตัวป้ายแดงอยู่ที่1,159,000บาทนะครับซึ่งทางเรานะครับขายอยู่ที่7,97,000 0บาทนะครับและตอนนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นเมื่อคูณจัดไฟแนนซ์นะครับราคาลดไปเหลืออีก7,12,000บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อได้ทางเบอร์ตร,ตรงนี้เลยที่สําคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร e หรือใครนะครับที่กําลังสนใจรถรุ่นอื่นคันอื่นหรืออยากให้เลยผมรีวิวรถอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยโอเคนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับกับรถสวยมือสองราชพฤกษ์พีคาสวัสดีครับ